โบวี่เปิดสินสอดงานแต่ง ทำไมไม่มีเงิน เพชร ทอง อย่างที่หลายคนคิดไว้ ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับนักแสดงสาวโบวี่อัฐมา หลังจากที่ควงเจ้าบ่าวดีกรีนักธุรกิจไฟแรง ปูสุรนาถแผ้วพานชน จัดพิธีวิวาห์ในบรรยากาศสุดโรแมนติก โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่รีสอร์ทหรูริมเขาในจังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดสาวโบวี่ก็ได้เผยคลิปรวมโมเมนต์ความทรงจำกับวันวิวาห์หวาน พร้อมเผยถึงสาเหตุที่งานนี้พานสินสอดไม่มีเงิน เพชร ทอง แต่มีสิ่งนี้แทน ทั้งนี้ในคลิปยังได้เฉลยด้วยว่า พานสินสอดในวันนั้นไม่มีเครื่องเพชรหรือทองเลย แต่เป็นโฉนดที่ดินจำนวน 5 ไร่ และเงินจำนวนหนึ่ง ส่วนแหวนแต่งงานก็เป็นวงเรียบๆไม่มีเพชรประดับ โดยผู้จัดการส่วนตัวของโบวี่ได้เปิดเผยว่า ถูกใจเจ้าสาวมากๆ เพราะโบวี่เป็นสายอสังหาชอบสร้างบ้าน และที่ดินผืนนี้เธอก็จะสร้างเรือนหออีกด้วย